ขอกราบสวัสดีทุกคนก็ด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง97 98 Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะพามาเล่น Minecraft EP 2 EP 2ครับทุกคนครับ EP 2วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ บ้านตรงนี้เลยทุกคนตรงนี้เลยที่เราหาได้ ไป สร้างบ้านกันทุกคน มาดูกันว่าเรามีไม้ไหม ในตัวเรา ดูไม้ก่อนเรามีแค่นี้ เราเก็บไปเลย เอาหินมาได้ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ โหทุกคนได้โคตรเยอะเลยทุกคนดู นี่เราก็จะเอาเก็บไว้ คนเราสร้างแบบไหนดีทุกคนสร้างบ้านแบบไหนดี เรามีพวกไหมเราดูพวกก่อน เรามีพวกอยู่นี่ว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะ แบบยังไงล่ะ ขอทาง ขอทาง ขอทางตรงนี้ก่อนละกัน ขอทางกับตรงนี้ก่อน ผมก็สร้างบ้านแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ผมสร้างไม่ค่อยสวยแต่ทุกคน สร้างก็สร้างบ้านแบบ สร้างแบบพอดีพอดีไม่สร้างใหญ่เลยขนาดนั้นทุกคน เดี๋ยวขุดดินแป๊บ ขุดดินแป๊บหนึ่ง พอละ แค่นี้ทุกคน ต่อตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ทุกคนแค่นี้แหละ
สร้างตรงนี้เลยด้วยทุกคนแถวนี้เลยเนี่ยตรงนี้ ครับทุกคนครับสร้างแถวนี้ ขั้นแรกก็ต้องเอาไม้วางไปก่อนเลย มันสร้างไม่สวยนะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาหินมาด้วย ก็คือเราจะสร้างแบบ นี้ทุกคน
2,000 years later.
โอ้โหมันเกือบตายทุกคนเกือบตาย ไอของเข้าบ้าน โอ้
<laughs>
ขอเข้าบ้านก่อนทุกคนแป๊บนึง เคลียร์กล่องออกมา โอ้ยคัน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 โอ้ย ตายตายลนลนลน
ย้ายไป ย้าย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  แต่ว่าเรามีบ้านชั่วคราวไปก่อน ที่นอนก็จะ นอน ตรงไหนดี
ตอนนี้ดีกว่า นอนเลยแล้วกัน ทุกคนเกือบไปแล้ว เกือบตายแล้ว เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จก็จะจบคลิปแล้วโอ้ทุกคนขอโทษไปโดนกล้องอีกแล้ว สร้างบ้านเสร็จก็ทุกคนจบคลิป ปิดอ้อมบ้านนะทุกคนไม่ไหวแล้วครับ ซอมบี้แม่งเยอะเสียเหลือเกิน พอ ไม้ผมเหลืออีกเยอะไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง ทำอันนี้ก็ได้ ไม่ เอาอีกชุดหนึ่งก็ได้นี่จะเป็นไร เก็บไป เก็บไป ขอจัดของของทุกคนแป๊บหนึ่งขอจัดให้เป็นที่เป็นทางก่อนเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนทุกคน แล้วก็จะเอา นี่ละไม้มาทำ หลังคา พอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้น่าจะพอแล้วทุกคน
ผักก็จะสร้างไม่ยากจะสร้างแบบง่ายๆ สร้างง่ายนะครับไม่สร้างยาก สร้างแบบยุ่งยากนะทุกคน ถ้าใครจะได้บ้านสวยก็สร้างครับแบบนี้ไปผมก็แบบผมไม่ค่อยอยากได้บ้านสวยเท่าไหร่ทุกคนอยากได้บ้านแบบพอเพียงพอดี คลิปหน้าเราจะมาปลูกผักปลูกสวนกันทุกคนครับหาเมล็ดกัน คลิปหน้าครับจะพามาปลูกผักปลูกสวนกันปลูกสวนปลูกสวนอะไรแบบเนี้ย ปลูกสวนกัน หมดพอดี
โอ้ โหเจ็บเลย ทุบแป๊บ แถวนี้แม่งมีทะเลทรายไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ทะเลทรายดิแถวนี้มีแบบทรายแบบ เดี๋ยวขอมาหาทรายก่อนมาหาทรายมาเผาก่อนทุกคน ดูแล้วน่าจะไม่มี ดูแล้วน่าจะไม่มีทราย ชิงชิงด้วยทุกคนไม้มีชาชิงชิงด้วย เฮ้ยฟักทอง ฟักทองหน่อยละกัน มันเอาไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้คนผมเห็นเขาชอบผมเห็นเขาเล่นไมน์คราฟแล้วฟักทองแม่ง เพราะว่าได้ว่ามันดีไปนะทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ ในบ้านขายอ่ะ ไปขโมยก่อนละกันว่าเราเองแฮ่เล่นมุกเฮียอะไรวะเนี่ยคุณ ขอไป หาทรายแป๊บ มันมีน้ำอยู่แต่ว่ามันมีน้ำแบบไม่ใช่ทะเลไปทุกคนแบบไม่ใช่แม่น้ำทะเล ผมมาผมก็ไม่ขุดทรายวันนี้นะทุกคนเนาะโง่ชิบหายเลย เฮ้ยถ้ำวะทุกคน ลง ขอลงไปดูหน่อย โอ้เหล็ก ว้าวเหล็ก เหล็กอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลงคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยว ทำสวนแล้วก็มาลงด้วยคลิปหน้า ตอนนี้สร้างบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่า อยากจะยืดยาวอะไรไปมากกว่านี้ เอาทุกคนทางกลับบ้านผมไปไหนเอาหายเอาหาย ไงภูเขาลูกนี้ คลิปหน้าจะไปทำสวนลงดันเจี้ยนแล้วก็ไปหาทรายด้วย คลิปหน้าทุกคนนะพรุ่งนี้หน้าผมน่าจะลงพรุ่งนี้แหละมั้ง ผมน่าจะทำพรุ่งนี้ แป๊บ มันไม่สวยแต่ทุกคนไม่สวยเราทุบก่อน ร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ไปครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วใครให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บายบายไปแล้วครับ บ๊ายบายไปแล้ว